ข้อความสื่อสารจากสหพันธ์กาแล็คซี่แห่งแสงสว่าง พีเยเดียน ซีเรียน อาร์ทูเรียน สื่อสารผ่านทางอัสลาอดัม เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ พวกเราอยู่ที่นี่แล้ว พวกเรารักพวกคุณ พวกเราคือพวกคุณที่มาจากอนาคตของพวกคุณ มาเพื่อให้การช่วยเหลือพวกคุณในเส้นทางเลื่อนระดับขึ้นของพวกคุณ โดยรวมแล้วจิตวิญญาณของพวกคุณได้เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความเป็นจริงของพวกคุณ หลายคนอาจมีอาการวิงเวียนศีรษะ รู้สึกเวิ้งว้าง และรู้สึกเหนื่อยล้า พร้อมกันในขณะที่รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขในเวลาเดียวกัน อาการวิงเวียนศีรษะ เวิ้งว้าง และความรู้สึกเหนื่อยล้า มาจากการชำระล้างระบบร่างกายส่วนที่มีพลังงานต่ำคั่งค้างสะสม ทั้งสี่ระบบของพวกคุณ คือทางกายภาพ อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดของพวกคุณจะถูกเปิดใช้งาน รวมถึงทุกเซลล์ อะตอม และอิเล็กตรอนในร่างกายของพวกคุณ กำลังเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้อนุภาคเหล่านั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง รหัสแสงที่ไหลเข้ามามากมาย พร้อมด้วยการขยายตัวของจิตสำนึกที่เพิ่มมากขึ้นได้กระตุ้นปลุกความเป็นพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวตนของมนุษยชาติ ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ คือความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับความรักอันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างมั่นคงถาวร ความรู้สึกตื่นเต้น เบิกบานใจ และมีความสุขของพวกคุณ เป็นตัวบ่งชี้ว่าพวกคุณกำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่แห่งความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณได้อย่างสมบูรณ์ ในระดับจิตวิญญาณ พวกคุณกำลังเฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่สำคัญนี้ และหัวใจของพวกคุณจะช่วยให้จิตสำนึกมวลรวมอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ที่จะไหลผ่านจากพวกคุณและขยายกว้างออกไปสู่โลกของพวกคุณด้วยเช่นกัน คุณที่รัก พวกคุณเริ่มที่จะได้สัมผัสลิ้มรสสิ่งที่พวกคุณรู้สึกเหมือนได้อยู่ในมิติที่สูงขึ้น พวกคุณคือความรัก ความศักดิ์สิทธิ์ ความอุดมสมบูรณ์ มีสุขภาพที่แข็งแรง ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเป็นอยู่ที่ดีที่พวกคุณจะได้เฝ้ารอคอย ขณะนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว ปลดปล่อยตัวเองให้ได้พักสักครู่ เพื่อที่จะให้พลังงานได้ผสมผสานรวมกันอยู่ภายในตัวตนของพวกคุณ โลดแล่นไปตามคลื่นแห่งความสุขและความรัก ในขณะที่ประตูทุกบานที่เปิดสู่ความเป็นอยู่ที่ดีอันศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดต้อนรับเพื่อพวกคุณ ในไม่ช้าสิ่งต่างๆจะเริ่มเข้ามาในชีวิตของพวกคุณ เพื่อผลักดันให้พวกคุณไปสู่การปฏิบัติตามแผนการอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับชีวิตของพวกคุณ รวมถึงช่วยให้พวกคุณสามารถที่จะก้าวขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงในมิติที่สูงขึ้นของพวกคุณ เป็นที่รับรู้กันว่าสัญญาณเหล่านี้ที่เข้าไปข้างในเพื่อเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดของจิตวิญญาณ เพื่อให้ขั้นตอนถัดไปของพวกคุณที่จะได้ถูกเปิดเผยออกมา เหนือสิ่งอื่นใดคือการเฉลิมฉลองแต่ละช่วงเวลาของชีวิตใหม่ของคุณ พวกคุณคือความศักดิ์สิทธิ์ เสมือนว่าพวกคุณคือพรสำหรับโลกใบนี้ พวกเรามีวิสัยทัศน์ของโลกใหม่ร่วมกับพวกคุณ และจากมุมมองของพวกเรา มันคือความรุ่งโรจน์ พวกเราอยู่กับพวกคุณทุกย่างก้าว พวกคุณคือความรักที่อยู่เหนือคณานับได้ พวกเราอยู่กับพวกคุณเสมอ พวกเรารักพวกคุณ พวกเราคือพวกคุณ นามัสเต